ปีนี้ พันห้าร้อย
ครับ
ได้ สามร้อย ล้านมาตุนไว้ในมือ
งั้นปีนี้กำไรคงไม่ลงแล้วเนี่ย <laughs> ฟังแล้วดูเหมือนผลกระทบการเมืองจะไม่ทำให้กำไรลง
ครับ ก็อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่เราวางไว้นานแล้วนะว่าเป็น
ครับ
joint venture แล้วปี สองพันแปด เนี่ยเราก็เอาตัวสมุยซึ่งเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดไปทำ property fund นะครับ
อืม
ปีนี้บอร์ดก็
ครับ
มีความเห็นว่าน่าจะตั้ง REIT ขึ้นมา แล้วเอาโรงแรมที่เรารับบริหารโรงแรมเราเองเอาเข้า
อืม
REIT
ครับ
เราใช้ REIT เนี่ย raise fund ขึ้นมา เพื่อไป acquire โรงแรมที่ต่างประเทศ
ครับ
โรงแรมเป้าหมายเราที่ตั้งไว้คือที่อังกฤษลอนดอนนะครับ
อืม
แล้วพวก Gateway City ไม่ว่าปารีส ออสเตรเลีย ซิดนีย์นะครับ แล้วก็สิงคโปร์ฮ่องกงนะครับ ก็ก็อยู่ในแผนการ
อืม
ตอนนี้เรากำลังคุยอยู่กับกลุ่มโรงแรมที่ญี่ปุ่นกำลังจะทำ ไอ พี โอ
ครับ
ประมาณครึ่งปีหลังปีนี้
อืม
เขาอยากให้เซ็นทราเนี่ยเข้าไปถือหุ้นก่อน
ครับ
มีทั้งหมด สิบห้า โรงแรม ก็กำลังเจรจาอยู่
อืม อ๋อฮะ
นะครับ โดยขั้นแรกจะเข้าไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจรจาสำเร็จหลังจากนั้นปีหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นสัก
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อโรงแรมเขาเนี่ยมีเซ็นทราทั้งหมด
อ๋อ
โดยจะได้ management fee มาด้วย
ครับ
นะครับ ก็เป็นกลยุทธ์คล้ายๆเข้าไป joint venture แล้วก็บริหารนะครับ
อืม
ส่วนที่บริหารนะกลยุทธ์ที่สี่ เรามีแผนก ซิม ซึ่งย่อมาจาก Central International Management
อือฮึ
Company Limited เราตั้งมาตั้งแต่ปีคศสองพันเก้านะครับ เพราะตอนนั้นเกิดวิกฤตเรื่องการเมืองเรื่องอะไรในประเทศไทย ท่านประธานก็บอกว่าต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
เมื่อค่าใช้จ่ายส่วนกลางเยอะ
อืม
นะครับ กลัวจะเป็นภาระ ก็เลยต้องหาโรงแรมที่รับบริหารเพื่อเอาค่าบริหารเนี่ยมาช่วยพยุงด้วยนะครับ
อืม
เวลาเราวางแผนเนี่ยเราเอาแผนที่โลกมากลางเลยนะครับ
โอ้โห
ว่า จะเราจะไปที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ทุกห้าปี
อืม
นะครับ ปัจจุบันอยู่ตรงนี้แล้วห้าปีไปแถวนี้
ครับ
อีกสิบปีก็จะไปอเมริกากับ
โอ้ไม่ต้องถามแล้วกลยุทธ์ระยะยาว
เซาท์อเมริกานะครับ
มาครบเลยห้าปีสิบปี
ครับ ครับ
นี่ถ้าสิบห้าปีก็ดาวอังคารแล้วนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> อันนี้ก็ก็เรามาพอตเลยว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นสีน้ำเงินนี่คือเรามีโรงแรมอยู่แล้ว
ครับ อืม
สีแดงเนี่ยเราอยากจะไป
ครับ
นะครับ แล้วก็สีเหลืองไอ้ที่ปะปะเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ที่เส้นปะปะก็คือถ้ามีโอกาสก็จะไปนะครับ คือเราวางแผนไว้ซึ่งมีไมล์สโตนว่าทุกห้าปีต้องมีอย่างน้อยกี่โรงแรม
ครับ กี่โรงแรมฮะทุกห้าปี
ก็เดี๋ยวจะมีสไลด์หนึ่งโชว์
โอเคโอเค
นะครับ คราวนี้ถ้ามาดูว่าจำนวนโรงแรมของของเซ็นทาราเนี่ยถ้าแบ่งจำนวน ประเภทของโรงแรมถ้าเซ็นทาราแกรนด์นี่ห้าดาว
ครับ
ตอนนี้มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเซ็นทาราสี่ดาว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมี budget เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบห้า ก็ budget หกเปอร์เซ็นต์ เซ็นทารา
ครับ
สี่ดาว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเซ็นทาราแกรนด์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ยมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซ็นทาราแกรนด์ เซ็นทาราสี่ดาวนี่ สี่สิบสาม นะครับ ก็จะเดินตามแผนนี้นะครับ แต่ถ้าดูว่าจำนวนโรงแรมเมื่อเทียบกับ ประเทศในประเทศไทยกับต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ปี สองพันสิบสอง ในประเทศ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่างประเทศ
ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ปี สองพันสิบห้า จะกลายเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะให้น้ำหนักต่างประเทศมากขึ้น เพื่อ
ครับ
diversify ความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าดูจำนวน โรงแรมที่เป็นของเราเองเนี่ย
ครับ
จะเห็นได้ว่าจำนวนโรงแรมที่รับบริหารเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเป็นถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็คือ จะเน้นบริหารมากกว่านะครับ เพื่อเอารายได้ของ management fee ซึ่งมี margin สูงกว่า อันนี้เป็น Cozy นะครับ คอนเซปต์ Cozy เราจะมีห้องขนาด สิบแปด ตารางเมตร มี shower มีแอร์เย็นฉ่ำอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ซึ่งเราศึกษามาประมาณ สอง ปี นะครับ เราคิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะได้รับอนุมัติจากผู้บริหาร ของเรา benchmark กับ Ibis นะครับ ต้นทุนก่อสร้างเนี่ยประมาณล้านห้า ล้านหกต่อห้อง
ครับ เดี๋ยวเคลียร์กันเองครับ
<laughs>
<laughs> ดีทั้งคู่ครับเดี๋ยวซื้อ เอ เอ วีแล้วกันครับ
เนี่ยฮะ Cozy นี่เราเรามีทำ research นะฮะไปถามว่ากลุ่มลูกค้าเราจะเป็นใครยังไงนะครับ
ครับ
ก็คิดว่า low cost airline เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวถึงฮะเดี๋ยวถึงฮะ
ก็ก็น่า ก็ก็น่าที่จะ
ว่าคุณรณชิตนี่แบบพาดพิงเยอะนะฮะ
โปรโมชั่นได้นะครับ แล้วจากการที่กลุ่มเราสังเกตนะฮะแม้แต่ช่วงม็อบเนี่ย
ครับ
โรงแรมที่มีคนพักเต็มเนี่ยกลายเป็นพวก budget hotel แถวสุขุมวิทนะฮะเข้าไปในซอยนิดนึง
ครับ
พวกม็อบเมิบอะไรไปพักกันเป็นอาทิตย์นะฮะ
โอ้ม็อบมีฐานะ
ฮะซึ่งแม้ของผมเนี่ยอยู่อยู่ข้างหลังนะเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเรามีโปรโมชั่น
ม็อบมีฐานะ ครับ
Bangkok Shutdown สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ฮะ
ก็ยังมีก็มีคนไปพักด้วย
โอ้ work work
นะแต่ว่าไม่ไม่มากเหมือนกับ
มีกำนันไปอยู่ด้วยไหมฮะ
กำนันไม่กล้าอยู่ครับ <laughs> ก็ก็คิดว่าในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีหรือมีปัญหาต่างๆเนี่ย
ครับ
budget hotel จะเป็นเป็นโรงแรมที่สามารถมี occupancy สม่ำเสมอ แล้วก็ generate รายได้นะครับ ครับ คราวนี้พูดถึงว่าผลกระทบที่มีต่อ CENTEL ส่งผลกระทบเฉพาะกรุงเทพเท่านั้นเอง สองโรงแรม
อืม
ปีที่แล้ว represent รายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้โรงแรม
ครับ
ปีนี้น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศของเราเนี่ยค่อนข้างดี รวมทั้งต่างจังหวัดด้วย
อืม ครับ
ผมอยากให้โชว์สไลด์ที่เกี่ยวกับข้อสี่กับข้อห้า เอาข้อสี่ก่อน หรือหรือดู milestone ก่อนก็ได้ฮะ กลับกลับไปนิดนึง อ่าอ่า อันนี้ครับ เห็นไหม milestone เราในในปีคศสองพันสิบแปดเนี่ย
ครับ สิบแปด
เราจะมี เก้าสิบ โรงแรม
ครับ
มี เก้าสิบ โรงแรม แล้วก็มีต่างประเทศเนี่ยมากกว่า สามสิบ โรงแรมนะครับ
คุณรณชิตกำลังจะบอกผมไกลๆว่า
ครับ
ไอ้ผลกระทบการเมืองเนี่ย
ครับ
สักวันหนึ่งเนี่ยจะมีผลกระทบกับ CENTEL
น้อยมาก
น้อยลงเรื่อยๆ
น้อยมากน้อยมาก
เนื่องจากว่าเราไปเน้น overseas เราไปเน้นต่างจังหวัด
ใช่ ใช่
นะครับ แล้วได้รายได้ในกรุงเทพมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆถูกไหม
ครับ ครับครับ คราวนี้ทำไมต่างจังหวัดถึงดีนะครับ
ครับ
ไปไปข้อที่สี่นะฮะ นี่ครับ คือฝ่ายการตลาดเราเนี่ยอยู่ในวงการตลาดโรงแรมมา ยี่สิบสามสิบ ปี เขาเดินทางทั่วโลก เขาบอกกลุ่มเรา CENTEL เนี่ยล่วงหน้าเป็นเดือนละ
ครับ
บอกว่าเศรษฐกิจอังกฤษเนี่ย pick up ละ
อืม
แล้วราคาโรงแรมหรืออะไรถ้าเราจะไปเอาเนี่ยมันขึ้นมาประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ รวมทั้งเศรษฐกิจในยูโรโซนบางประเทศเนี่ยดีขึ้น
ครับ
เราก็สังเกตดูเออจำนวนนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยมา โดยเฉพาะมาภูเก็ตนะครับ สมุยก็มี
อืม
นะครับ หัวหิน หัวหินนี่เขาค่อนค่อนข้างเยอะ occupancy ภูเก็ตผมเนี่ยโรงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จนถึงทุกวันนี้ อีกโรงหนึ่งเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
วันนี้ยังร้อยอยู่
ครับ บางโรงแรมก็แปดสิบกว่าเก้าสิบหัวหินก็เก้าสิบนะครับ
เออผมสงสัยเหมือนกันนะ เมื่อกี้เอราวัณก็เหมือนกันต่างปกติต่างประเทศไม่กลัวการเมืองใช่ไหมฮะ
ครับ เอ่อคือก็ถือว่าเรื่องปกตินะครับ
อ๋อเหรอเขาอยากมา adventure
<laughs> คือคือมีแขกที่มาพักที่เซ็นทรัลแกรนด์เนี่ย
ครับ
ผมก็เจอเขาในลิฟต์
อ่า ครับครับ
เขาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะที่มีการแสดงความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรกันแบบนั้นนะฮะ
อืม ครับ คือเจอมาเยอะละ
ครับ เจอมาเยอะ
อืมครับ
ครับ ก็คือเหตุผลที่ยุโรปเนี่ยมาเยอะเนื่องจากเศรษฐกิจเขาดี แล้วอเมริกาเศรษฐกิจก็ดี
ครับ
นะครับ แล้วพวกเนี้ยเริ่มมา Booking ของเราเนี่ยใน quarter สองหรือ quarter สามเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วตอนที่มี Booking เนี่ยปรากฏ Booking ปีนี้ดีกว่าปีที่แล้ว
ฮะ
แต่ต้องดูจำนวนเขาเรียก Pick up rate
ครับครับ
Pick up rate ว่ามันจะ Pick up ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
อย่างปีที่แล้วตอนที่ม็อบออกมาเดือนตุลาเนี่ย ตอนต้นๆ Pick up rate เราช้า มา Pick up rate ในอาทิตย์ที่
ครับ
สาม ที่ สี่ เลยทำให้เดือนตุลา
อืม
Occupancy เรา แปดสิบ นะครับ แล้วก็พฤศจิกาธันวาปีแล้วเนี่ย quarter ที่ สี่ เราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทำให้อัตราการเข้าพักทั้งปีปีแล้วเนี่ย CENTEL ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปี
อืม
นะครับ แล้วก็ RevPAR โตขึ้นถึง สาม สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
แม้แต่เดือนมกราอัตราการเข้าพักถัวเฉลี่ยทั้งกลุ่มเราอยู่ที่
ครับ
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
นี่ก็มัน
RevPAR โต สิบสองเปอร์เซ็นต์
มันลดแต่เอา RevPAR โอเค RevPAR นี่คือการเอาอัตราห้องพักคูณด้วยจำนวนห้องพักที่ที่ที่ available ที่พักใช่ไหมครับ
เอ่ออัตราเข้าพักคูณด้วยอัตราค่าห้อง
อ่าอัตราค่าห้อง
ครับเป็น RevPAR
อ่าเพราะฉะนั้น RevPAR เพิ่มขึ้นมันถึงว่าถึงแม้จะมีคนเข้าพักน้อยลง แต่รายได้รวมเนี่ยของเราเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้น
ถูกไหมฮะอืม
ครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมธุรกิจโรงแรมช่วงนี้เนี่ยจึงมีนักลงทุนโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยตอนนี้มา
ครับ
company visit แล้วก็ conference call อยู่ เขาก็รอจังหวะว่าว่าจะเข้าลงทุนเมื่อไหร่
เขาคงไม่รอแล้วนะฮะคุณขึ้นไปแล้วเนี่ย เขาเอาไปแล้วเนี่ย <laughs> ครับ
ครับ
แล้วมันมีอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งกระจายความเสี่ยงของ CENTEL ด้วย
ก็คือธุรกิจอาหาร
อาหารใช่
ครับ
ซึ่งอันนั้นการเมืองได้รับผลกระทบไหมครับ
เอ่อธุรกิจอาหารนี่จริงๆได้รับผลกระทบจากเขาเรียกว่า consumption ที่ slow down ตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปีที่แล้ว
อืม ครับ
เราเห็นสัญญาณเนี่ย quarter สองเห็นบ้าง quarter หนึ่งยังดีนะปีที่แล้ว
ครับ
พอหลัง quarter สองแล้วเนี่ยไอ้ same store sale เนี่ยมันโตน้อย แล้วบาง quarter ติดลบ ทั้งปีปีที่แล้วเราโต
อืม
same store sale ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แต่ total system sale เนี่ย เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโตนะครับ
ครับ
สำหรับปีนี้เนี่ยเราดูแนวโน้มแล้วเรื่อง consumption ยังไม่มีสัญญาณฟื้น
ครับ
นะครับ แต่ก็หวังว่าหลังจากการเมืองคลี่คลายแล้วเนี่ย
ครับ
ชาวนาได้รับเงินนะ
อ่า
พอได้รับเงินเนี่ยต่างจังหวัดเท่าที่สังเกตนะฮะยอดกำลังซื้อต่างจังหวัดเนี่ยในอดีตจะเหนือกว่ากรุงเทพนิดหน่อย
อืมทั้งหมดต่างจังหวัดทั้งหมด
นะครับ ใช่ทั้งหมดนะครับ
เทียบกับกรุงเทพครับ
เพราะสังเกตว่าศูนย์การค้าเนี่ยเริ่มขยายไปต่างจังหวัดมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ก็
ทุ
กล่าวโดยสรุปก็คือว่าธุรกิจอาหารนะครับสามารถประคองตัว
ครับ
แต่ธุรกิจโรงแรมจะเติบโตด้วยโรงแรมที่อยู่ต่างจังหวัดและอยู่ต่างประเทศ
อืม
ครับ
อันนี้เป็น อันนี้ก็จริงๆต้องการให้ทุกท่านมามีมุมมองตรงนี้แหละนะครับว่าเรื่องวิกฤตเนี่ยบางทีมันเป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสของบริษัทขนาดใหญ่ๆที่จะพลิกกลยุทธ์นะครับ แทนที่เราจะมานั่งมัวกุ้มใจกับภาวะการเมืองในประเทศ เอาเราขยายธุรกิจต่างประเทศ ขยายธุรกิจต่างจังหวัด วิ่งไปที่ธุรกิจอาหาร เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของตัวความผันผวนของธุรกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของ CENTEL ซึ่งตอบคำถามเกือบครบทุกอย่างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่วนมาที่คุณรณชิตละนะครับ <laughs> ถือว่าตอบครบ <laughs> อีกรอบเล่นนะครับ เดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ ผมว่าจริงๆอยากพูดมากครับท่านนี้นะครับ คุณทัศพลนะครับของ เอ เอ วี นะฮะ ผมว่าเราดูธุรกิจโรงแรมละนะครับ เรามาดูธุรกิจทางด้านการบินบ้างนะครับ ว่าการเมืองได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน มีกลยุทธ์อย่างไรในการที่จะเข้าไปต่อสู้กับวิกฤตที่เกิดขึ้น หรือจริงๆแล้วก็เหมือนกับ CENTEL กับเอราวัณ วิกฤตมันก็คือโอกาสเหมือนกัน
ผมไปเปิดสายการบินในต่างประเทศก็คงไม่ได้
อ่าครับ
รับจ้างบริหารสายการบินอื่นก็คงไม่ได้
ไม่ได้เองใช่
นะครับ
เปิดโรงแรมได้นะครับ
เปิดโรงแรม <laughs> คงคงแข่งกับสองท่านนี้ไม่ไหวนะครับ ก็จริงๆแล้วภาพคล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างจากทาง เครือเอราวัณหรือว่าทาง CENTEL เท่าไหร่ อันดับแรกเลยที่อยากจะ seasonality ของของของบ้านเราเนี่ย
ครับ
ตอนเปิดสายการบินแรกๆแอร์เอเชียตอนนี้ครบ สิบ ปีแล้วนะครับ เพิ่งวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
ครบ สิบ ปี ตอนนี้เราเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด
อืม
นะครับ ช่วงแรกๆเราจะเห็นเลยว่า คิว สี่ กับ คิว หนึ่ง คิว สี่ ดีสุด
ครับ
รองลงมาก็เป็น คิว หนึ่ง นะครับ แล้วก็ คิว สอง ก็กลางๆ คิว สาม ก็คือเก็บคองอเข่าอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า
แต่ช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเหมือนที่คุณกมลวรรณพูดคือ
ครับ
จากปีที่แล้วเนี่ยตัวเลข คิว สอง กับ คิว สาม นี่เท่ากันเลย นะครับจำนวนผู้โดยสารรายได้เนี่ยคล้ายๆกันนะครับกำไรก็ใกล้เคียงกัน
อืม ครับ
ปกติ คิว สาม เนี่ยถ้าไม่ขาดทุนนิดหน่อยก็
ครับ
คือ break even ก็เก่งแล้ว
อืมอืม
นะครับ แต่ที่แต่ปีที่แล้วเนี่ยเรากำไรเพิ่งจะมาหัวทิ่มเอาทิ่มเบาๆนะครับ
อืม <laughs>
เอาตอนคิวสี่
ครับ
เท่านั้นเองนะครับที่ที่มีเรื่องของม็อบเข้ามา
ครับ เรื่องการอ่าฮะ
แต่ว่า load factor หรือว่าอัตราอัตราบรรทุกเฉลี่ยทั้งปีเลยก็คือ แปดสิบ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในขณะที่ปี สองพันสิบสอง นี่เราได้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือทั้งปีก็ยังโตอยู่
ครับ
นะครับ ผู้โดยสารปีที่แล้วเราขนไปทั้งหมด สิบ ล้านคน
อืมฮึ
นะครับสิบ ล้านคน เป้าเราตั้งไว้ สิบ ล้านสามแสน ก็หายไป สามแสน ก็ถือว่าน้อยมากถ้าเกิดเทียบกับทั้งปีแล้ว
ครับ
เครื่องบินที่เรามีอยู่ปีที่แล้วก็จบที่ สามสิบห้า ลำนะครับ เป็น สามสองศูนย์ หมดเลย หนึ่งร้อยแปดสิบที่นั่งนะครับ
อืม
จริงๆชาร์ตอันนี้คล้ายๆกับทาง CENTEL นะครับ
ครับ
ที่ผมจะให้ดูเนี่ย อันนั้นเนี่ยเป็นเป็นจำนวนผู้โดยสารนะครับ ก็มีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นมากมายนะครับ แต่สิ่งที่จะให้ดูก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆถ้าถ้ามีเหตุการณ์เบาหน่อยก็โตเยอะหน่อย
ครับ อืม
ถ้ามีเหตุการณ์หนักหน่อยก็คืออาจจะ
ครับ
flat หรือว่าคือจะให้ drop เลยเนี่ยคงจะไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเขียนเขียนเส้นเส้นทับบนก็คือยังโตอยู่
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่คุณกมลวรรณบอกเมื่อกี้ หลังจากเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ พอวิกฤตจบปั๊บเท่าที่ผ่านมานะครับ ไม่เคยเกิน หกสิบ วันกลับมาเหมือนเดิม ครับ อันนี้อันนี้ตัวเลขตรงกันนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าต้องอัดโปรโมชั่นอย่างแรงเลยนะครับ
อ่าฮะ
ระเบิดบุ้มที่บาหลี
ครับ
นะครับ บอกไม่มีใครไปเที่ยวแล้ว ตอนนี้เกาะบาหลีหมดหมดอนาคตแน่นอน
อืม ครับ
ใส่เข้าไป เก้า บาท คนไปเต็มลำเลยฮะ
<laughs> ไม่กลัวระเบิดละ
ระเบิดระเบิดก็ไม่กลัวแล้ว
<laughs> ไม่กลัว
ระเบิดก็ไม่กลัวแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ของดีราคาถูกยังมีจริงในโลกนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันพอเราออกโปรโมชั่นไปเนี่ย คนไม่ได้มาเที่ยวตั้งถ้าเกิดนับตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรานี่กุมภาห้าเดือนมันอั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
พวกพวกพวกชาวต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะชาวยุโรปซึ่งเขา
ครับ
คิดมากในการใช้จ่ายตังค์เนี่ยเขาเลยรู้เลยว่าถ้ามาช่วงนี้ปั๊บเนี่ย รับรองว่าห้องพักต้องถูกโปรโมชั่นร้านอาหารนู่นนี่นั่นคือเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
แล้วแล้วแล้วเป็น repeat customer ก็คือเขาจะรู้เลยว่า บางทีเขาอาจถ้าเกิดเป็นผมแล้วผมบอกเมื่อไหร่จะมีวิกฤตอีกจะได้มาเที่ยวอีกเพราะว่ามาทีไรแล้วรู้สึกมันคุ้มเหลือเกินนะครับ
อ้อ ถูกทุกทีอืม
แต่ว่าสิ่งที่ทางแอร์เอเชียจะเห็นว่าไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรก็แล้วแต่นี่คือจำนวนเครื่องบินที่เรารับนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังใส่ของเราโตไปเรื่อยๆนะฮะ
นี่คือจำนวนเครื่องบินแผนการเพิ่มจำนวนเครื่องบิน
จำนวนเครื่องบิน ใช่ครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยปีนี้ปีสองศูนย์หนึ่งเท่าไหร่นะ
สองศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งสี่นะฮะหนึ่งสี่ปีนี้เราเพิ่มอีกแปดลำนะครับแล้วก็เป็นหกลำหกลำต่อไปจนถึงสองศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ ครับ เป็นชนิดเดียวกันหมดป่ะฮะ
ถึงเป้าเป้าเราก็คือภายในอีกสาม สาม สี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีเครื่องบินประมาณหกสิบลำไม่ใช่ไม่ประมาณก็คือ
ครับ
exactly
ครับ
นะหกสิบลำนะครับก็จะอยู่ตามตามตามทั้งดอนเมืองด้วยแล้วก็หลายๆที่ด้วย
ครับ
แต่สิ่งที่เราได้ทำมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไปทำหนักสุดเลยตอนตอนไตรมาสที่สี่ที่เริ่มมีวิกฤตทางด้าน
ครับ การเมืองครับ
การเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็ในไตรมาสแรกด้วยเนี่ย คือเราได้ย้าย เที่ยวบินจากดอนเมืองเนี่ยนะครับปกติเราเราจะบินจากสมมติจากเมืองจีนจากสิงคโปร์จากไหนก็แล้วแต่เนี่ยบินเข้ามาที่ดอนเมือง
ครับ
เราจะย้ายเนี่ยไปอยู่ที่ end destination เลยปกติเขาลงปั๊บตอนนี้เราจะไปภูเก็ตไปกระบี่นะครับแล้วก็ไปเชียงใหม่นั้น
อืม คือไม่ต้องเข้ากรุงเทพเลย
เที่ยวบินจากเชียงใหม่เราตอนนี้จะไปฮ่องกงเรามีไปฮ่องกงมีไปมาเก๊านะครับ
ครับ อืม อืม
มีไปสิงคโปร์สิงคโปร์เพิ่งปิดไปเพราะว่าช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แล้วมีเปิดจากเชียงใหม่เนี่ยไปหังโจวเลย
ครับ
นะครับที่ภูเก็ตเนี่ยเราไปฮ่องกงนะครับไป ไปไหนบ้างวะ ไป สามสี่ ที่ฮะ <laughs> ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเราก็เราก็รู้สึกว่า ก็ไปปรึกษากับการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวก็พูดเป็นภาษาเดียวกับเราบอกว่า
ครับ
ต่อไปนี้การท่องเที่ยวจะเปลี่ยนกลยุทธ์ในการโปรโมทประเทศไทย
อืม
เขาจะไม่ใช้คำว่าไทยแลนด์แล้ว
ฮะ
เขาจะใช้ destination เลยก็คือ welcome to Phuket
อ๋อภูเก็ตไปเลย อื
welcome to สมุย
ม
welcome to เชียงใหม่
ครับ
welcome to ก็คือจะต้องเริ่มแยกชิ้นขายจะไม่เป็นแบบ
ครับ
exotic Thailand มีนู่นนี่นั่นไม่ใช่แล้วเพราะว่า
ครับ อือฮึ
มันต้อง bypass
อืม
ดอนเมืองหรือ bypass กรุงเทพหรือสุวรรณภูมิให้ได้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เที่ยวบินของเราอย่างปีนี้เรารับเข้ามาเครื่องบินมาแปดลำเนี่ย
ครับ
จะอยู่ในกรุงเทพแค่ประมาณสามหรือสี่ลำอีกครึ่งหนึ่งจะไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ก็เราคงจะส่งไปอยู่ที่สุราษฎร์ไปอยู่อยู่ที่กระบี่
ครับ อันนี้ไม่ใช่กลยุทธ์ระยะสั้นถูกไหมฮะอันนี้คือกลยุทธ์ระยะยาวเลยถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ครับคือจะเป็นระยะ ระยะยาวเลยก็คือจะบินจากกระบี่เนี่ยไปใน
ครับ
ง่ายๆก็คือประเทศจีนนะครับไปประเทศจีน
อืม
สี่ห้า เมือง แล้วก็จะมีมาเก๊ามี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 สิงคโปร์ฮ่องกง
ครับ
อันนี้คือหลักๆเลย
ครับ ครับ
เวลาเราบินไปมาเก๊านี่ไม่ใช่แปลว่าเราไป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 คูมองคณิตคิดเร็วนะครับ ที่ที่มาเก๊าเนี่ยวันนี้เราบินได้สี่ห้าเที่ยวต่อวันเนี่ยเป็นเพราะว่าทางจีนตอนใต้เนี่ยเขาข้ามมาที่เมืองที่เรียกว่าชูไห่นะครับซึ่งจากสนามบินมาเก๊าเนี่ยนั่งแท็กซี่ไปประมาณสิบนาที
ครับ อืม ครับ ครับ
จะถึงด่านเมืองจีนเลย
อืม อา
นะครับและคนจีนทั้งแถบมณฑลเขาเรียกกวางดงนะครับไอ้
ครับครับ
Pearl River Delta เนี่ยจะข้ามมา
อืม
แล้วก็มาขึ้นเครื่องที่มาเก๊าเนี่ยเพื่อที่จะมาเที่ยวที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นคนมาเก๊าเองหรือว่าคนไทยที่ไปคณิตคิดเร็วเนี่ยมีแค่ประมาณสัก
เจอกัน <unintelligible>
สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
คณิตคิดเร็วนี่คือไปเล่นพนันนะครับ
นะครับที่เหลือ
<chuckles>
ที่เหลือเนี่ยจะเป็นจะเป็นจะเป็นคนจีนที่ที่เดินทางนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
demand เนี่ยยังมีอีกเยอะ
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเราตอนนี้โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยผมว่า
ครับ
คนก็เริ่มชินแล้วแหละนะครับคนก็เริ่มชินแล้ว
คือชินกับปัญหาการเมืองในประเทศ
ชินกับปัญหาแต่ไอ้ไอ้ภาวะพรกฉุกเฉิน
ครับอ๋อ
นะครับและที่สำคัญเลยก็คือว่าพอมันมีการมีการประกาศไอ้ภาวะฉุกเฉินเนี่ยแต่ละประเทศเขาออก
ครับ
warning หรือออกไอ้ travel advisory มาซึ่งทำให้ประชาชนเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่อยากที่จะมาเพราะว่าอยากเสี่ยงดีกว่าคือเรามาเที่ยวเราก็อยากสนุก
ครับ อืม ครับ
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ทางทางเราเองเนี่ยนะครับทางทางทางแอร์เอเชียเนี่ยปกติเวลาเราตั้งแต่เข้าเข้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราต้องไปโรดโชว์ใช่ไหมฮะจริงๆเราไปโรดโชว์ประมาณปีหนึ่งก่อนที่เราที่เราจะเข้าแล้วเพื่อที่ได้ได้รู้จักกับ
อือฮึ ครับ
investor คำถามยอดฮิตของ investor นะครับ
ครับ
พวกกองทุนทั้งหลายเลยก็ถามว่าอ้าว risk ของ you เนี่ยมีอะไรบ้าง
อา ครับ
นะครับสิ่งที่ you คิดว่ามันเป็นความเสี่ยง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยผมก็ตอบว่า น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
อา
หนึ่งสองสามคือน้ำมันอย่างเดียวเพราะว่าอย่างอื่นนี่เราเอาอยู่หมดนะครับ
ใช่ คอสที่เยอะสุดครับ
พอพอพอวิกฤตน้ำมันมันหายไปแล้วนะ
ครับ
น้ำมันประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นต้นทุนของเรา
อา
ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ
ครับ
พอวิกฤตน้ำมันมาหมดไปผมก็บอกว่า
ครับ
อ่ะ politics เพราะตอนนั้นก็เริ่มมีเรื่องของ
อืม
politics
ครับ
น้ำมัน นะครับแล้วก็น้ำมัน
อืม
ก็คือไม่มีอะไรเลยก็คือมีแต่
อา
politics กับน้ำมัน
อะฮะ
แต่วันนี้คำว่า politics เนี่ยผมเลิกพูดแล้ว
พูดแต่น้ำมัน
พอพูดมาเจ็ดปี politics ก็ยังอยู่สรุปแล้วเราต้องอยู่กับมันเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ต่อไปนี้ politics ไม่ใช่ risk อีกต่อไปแล้ว
ครับ มันเป็น norm ไปแล้ว
มันเป็นมันเป็นอะไรที่เรามันเป็นมันเป็นอุปสรรคหนึ่งเหมือนกับน้ำมันเหมือนกับคู่แข่งเหมือนกับ
เป็นชีวิตเราไปแล้ว ครับ ครับ
ภูมิอากาศที่ของโลกที่มันเปลี่ยนไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เป็น risk แล้ว
อือฮึ
มันเป็น something ที่เราจะต้อง มันมาขวาเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายมันมาซ้ายเราต้องเลี้ยวขวานะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
วันนี้เวลา investor ถามว่า key risk factor คืออะไรก็กลับไปที่น้ำมันใหม่
อืม <chuckles> อะฮะ
politics ไม่มีแล้ว นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นมันเป็น risk ไม่ได้แล้วนะครับ
อะฮะ
ผมเคยผมเคยไปสัมมนาอยู่ที่หนึ่งนะครับตอนนั้นมีบริษัทโคคาโคล่ามั้งนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเป้าคุณสูงขนาดนี้คุณจะทำได้เหรอ
อ่า
โคคาโคล่าบอกว่าต่อให้ฮิตเลอร์ลุกขึ้นมาจากหลุมฝังศพ
ครับ
ต่อให้นู่นนี่นั่นขึ้นมาเขามีสมมติหนึ่งล้านเคสที่จะต้องขายเขาต้องขายให้ได้
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะพูดแบบเดียวกันก็คือปีที่แล้วเป้าของเราคือสิบล้านคน
อืม ครับ ครับ
ปีนี้สิบสามล้านคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้หุ้นยังถูกอยู่อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ตลาดตลาดเปิด
<laughs> ก็คุณทัศพลก็เอาอะไรนะไปเชียงใหม่สักห้าบาทเนี้ย มันก็ผมก็ว่าเต็มลำอะฮะเดี๋ยวผมว่าเราเอาห้องนี้ก่อนเลยไหมฮะแล้วสิทธิ์จองก่อนเลย
ครับเพราะฉะนั้นอีกอีกอันที่ที่อยากจะ
ครับ
เหมือนกันกับทางทางทาง CENTEL กับทางเอราวัณก็คือว่า ตลาดต่างจังหวัดวันนี้เนี่ยมี potential จริงๆ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเหมือนกับหลับตาข้างหนึ่งหรือไม่ค่อยสนใจทุกอย่างก็จะลงในกรุงเทพ
อืมอืม ครับ
แต่พอมันเกิดวิกฤตที่เนี่ยเราก็เริ่มขยับขยายออกต่างจังหวัด
อืมอืม ต่างจังหวัด
นะครับวันนี้ห้างทางเซ็นทรัลเองทางอะไรก็ไปลุยต่างจังหวัดเยอะ
ครับ
พอเราเริ่ม shift จากดอนเมืองมา
อืม
ให้บิน direct ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยปรากฏว่าเราได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลยนะครับแล้วก็ผู้โดยสารเองก็ชอบคือแทนที่คือเมื่อก่อนนี้
ครับ ดี ครับ อืม
ไม่ออกไม่นะคือเมื่อก่อนนี้เราก็อยากกินสองขาไงครับพอลงกรุงเทพปุ๊บก็ต่อไปภูเก็ต
เอ่อ อ่า
ก็ได้กินสองขาจากต่างประเทศมาแต่วันนี้ก็กินขาเดียว
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็เอาดีกว่าไม่ได้กินเลย เพราะว่าถ้าเกิดเขาเขาไม่เขาไม่สามารถที่จะไป
<laughs>
end destination เขาได้เขาก็เลือกที่จะไม่มาเลย
วันนี้อ่า ครับเป็นการปรับกลยุทธ์
เราก็เป็นการปรับกลยุทธ์นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีแล้วก็พอมันมีนักท่องเที่ยวเข้าไปในต่างจังหวัดเยอะๆเนี่ยผมเชื่อว่าอานิสงส์มันก็ตกกับ
นะครับ ครับ
ทางทางภูมิลำเนาแถวนั้นทั้งโรงแรมด้วยอะไรด้วยเอง
ครับ
นะครับ ผู้โดยสารจีนที่เห็น
อ่า
เมื่อตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับที่คุณ
ครับ
ทาง CENTEL ได้ได้เนี่ยครึ่งหนึ่งในนั้นมาจากแอร์เอเชีย
อื
นะครับ
มอืมอืมผมว่าผมว่าเรามีคดีกันเยอะนะฮะเวทีเนี้ย
ครับแล้วก็วันนี้เราบิน เราบินเข้าไปอยู่ที่ประมาณ
<laughs> ครับ
เจ็ดถึงแปด เมืองเท่านั้นเองนะครับซึ่งมันสามารถบินไปได้อีกเยอะ
ครับ อืม
มากๆนะครับแล้วก็มีหลายเมืองวันนี้เราเข้าไปเราไม่ได้เข้าไปในเมืองใหญ่เลย
ครับ ครับ
เมืองที่เราเข้าไปเนี่ยครั้งแรกเราไปที่เซินเจิ้นกับกวางเจาซึ่งเป็นเมืองใหญ่
อืม
ปรากฏว่าผู้โดยสารก็ก็ก็โอเคนะครับแต่ก็ไม่ได้เพราะว่าเขามีทางเลือกเยอะมีสายการบินเข้าไปเยอะแต่ว่าเมืองสังเกตว่าถ้าเกิดใครตามแอร์เอเชียจะเห็นว่าเมืองสองสามเมืองหลังที่เราเปิดเนี่ยจะเป็นเมืองรองนะครับซึ่งสนามบินไม่แออัดมาก
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็เป็นสายการบินเดียวที่เข้าไปแล้วก็บินบินเข้าสู่ประเทศไทย แล้วเราก็เป็นสายการบินเดียวที่ไม่ได้บินวันละเที่ยวคือบินวันละสองเที่ยว
ครับ
ก็อย่างเช่นเมืองฉงชิ่งนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆเฉินตูนะครับแล้วก็กลางปีนี้เราจะเปิดเฉินตูเหมือนกันนะครับซึ่งก็บินตรงเข้าไปก็คือวันละสองเที่ยว
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีซีอานมีอู่ฮั่น
อืม ครับ
นะครับก็ก็บินวันละสองเที่ยว
ครับ
นั้นเนี่ยเมืองในระดับแบบนี้เนี่ยคือแต่ละเมืองที่พูดมาเนี่ยประชากรห้าสิบล้านคนขึ้นทั้งนั้นเลยนะฮะ
คือประเทศไทยเลยล่ะ
นั่นบินวันละบินบินวันละสองเที่ยวเที่ยวละหนึ่งร้อยแปดสิบคน สองเที่ยวก็แค่สามร้อยหกสิบคนถ้าบินเข้าไปเอาเครื่องเอา capacity สามร้อยหกสิบไปทุกวันในเมืองที่ห้าสิบล้านคนแล้วขายตั๋วไม่ได้ก็ควรจะไปบวชแล้วนะครับ
ครับ <laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีมันมี potential เยอะแล้วก็
ครับ
เศรษฐกิจเราณวันนี้เนี่ยถ้าถ้าเรายังเป็นแบบนี้นี่นะครับ
ครับ
การเดินทางในประเทศเองเนี่ยก็เยอะนะครับ
ครับ
ทุกครั้งที่มีวิกฤต
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายแพงเศรษฐกิจชะลอตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งแรกที่บริษัทห้างร้านห้างร้านทั้งหลายต้องทำก็คือต้องลดต้นทุนตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วเวลาลดต้นทุนตัวเองเนี่ยทำอย่างไรจะให้ฝ่ายขายหรือฝ่ายการตลาดสามารถเดินทางได้เหมือนเดิม
ครับ
ก็คือต้องมาขึ้น low cost นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ยบริษัทก็จะออกนโยบายว่า
อืม
ถ้าบินไม่เกินสามชั่วโมงในภูมิภาคอาเซียน
ครับ อืม
ก็ให้ใช้ low cost แล้วพอเศรษฐกิจดีก็จะกลับไปบิน
พรีเมียม
พรีเมียมก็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 ไปแต่ปรากฏว่าห้าปีที่ผ่านมามันก็มีวิกฤตตลอดเขาก็เลยบิน
ก็ว่าไป ก็ <laughs>
low cost ตลอดเลยคือเขาเขาว่างจัดนะครับเขาไม่ค่อยมีเวลา
ทำบ้างไหมฮะ <laughs> ทำบ้างไหม
เขาเขามีเวลาคิดอะไรที่มันไม่ได้นะครับ
<laughs> ครับ อ่าครับ
เขาคงว่างอะฮะคือคือท้ายสุดแล้วเนี่ยผมว่าธุรกิจ low cost เนี่ย
ครับ
เราทำ survey มาหกปีติดแล้วนะครับ
ครับ
ทุกๆ quarter ก็คือทำไอ้ consumer survey เนี่ย
อืม
ถามว่าทำไมถึงบิน Air Asia นะครับ
โอเคครับ
คำถามเนี่ยออกมา สองปีครึ่งติดกันแล้วสามสาม
ครับ
สาม สามข้อที่เหมือนกันเลยอันดับหนึ่งเลยคือราคาประหยัด
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเป็น low cost แล้วเราไม่ได้ถูกมองว่าราคาประหยัด
ครับ ครับ
หรือไม่ได้ประหยัดจริงเนี่ยเขาก็ไม่ขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือราคาประหยัดอันดับที่สองก็คือว่า
ครับ
เส้นทางบินหลากหลายและมีความถี่เยอะก็คือ
อืม
สะดวกสบายจะไปตอนเช้ากี่โมงก็ได้อะไรที่ไหนก็ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็เป็นจริงเพราะว่าเราเป็น low cost เจ้าเดียวที่มีเส้นทางบินในต่างประเทศ
อืม อืม
นะครับ อันที่สามแอร์สวย
อ่านั่นคำตอบผมฮะ
อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดจริงนะครับ survey มันออกมานะครับ
อ่า ใช่ผมตอบเองฮะอันนั้น
โอเคนะครับมันสามข้อนี้ตอนนี้ออกมาหกรอบที่เรา
ครับ
ที่เราที่เราหกถึงเจ็ดรอบที่เราทำ survey ทุกสามเดือนเนี่ยออกมาเหมือนกันเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญคือคือข้อหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ราคาต้องต้องประหยัดจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะบวกนู่นบวกนี่อะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆคนชอบหรือไม่ชอบเนี่ยนะครับออกมาแล้วยังไงก็ราคายังยังยังถูกอยู่ซึ่ง
ครับ ครับ อืม
ต้นทุนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ที่สำคัญมาก
ครับ
นะนะโดยเฉพาะณปัจจุบันที่ load factor มันหายไปนี่นะครับก็ต้องบริหารจัดการต้นทุนให้ดีเพื่อที่จะ
ครับ อืม
เสนอขายตั๋วได้ในราคาที่ประหยัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราที่เราบอกกับประชาชนเป็นสัญญาประชาคมเลยก็คือว่าไม่ว่าเราจะบินไปที่ไหนสายการบินแอร์เอเชียจะต้องเป็นสายการบินที่ราคาประหยัดที่สุดในทุกเส้นทางบินที่เราบิน
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
นะครับ
ครับ
นะ
แล้วผมถามกลยุทธ์นึงเผอิญมีไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์
ผมขอเปิดผมขอหน้าแรกหน่อยได้ไหมครับหน้าแรกตอนเปิดสัมมนาเลยครับ
อ่ะเปิดหน้าแรก มีหน้าไหม อันนี้เหรอฮะ
ขยายครับก็ขอบคุณ KBank นะครับขอบคุณครับที่ช่วยโฆษณานี่เป็นเครื่องบินของ
ครับ ครับเรื่อง
แอร์เอเชีย
ไอเชีย <laughs> แล้วมันบินผ่านชื่อ
ขอบคุณที่ช่วยโฆษณานะครับ
ผ่านผ่านมือผ่านชื่อผมพอดีเลย
ไหนไหนๆก็ถามแล้วเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับซึ่งจะเปิดตัวเร็วๆนี้จริงๆเครื่องบินมาแล้วนะครับ
อ่าครับ ไทยแอร์เอเชียเอ็ก
นะครับมาจอดอยู่ตั้งแต่เดือนมกราแล้วครับแต่ว่าพอติดการสัมมนาทางการเมืองตามถนนนะครับก็เลย
ครับ <laughs> ไม่ใช่ของผมเนี่ย
ก็เลย พอจะเปิดจะเปิดขายตั๋วเปิดบินก็กลัวว่าจะมีแต่ขนแต่คนไทยไปแล้ว
ครับ
ชาวต่างชาติไม่เข้ามาก็เลยก็เลยจอดไว้ก่อนนะครับ
อืมอืม ครับ
แต่จอดไว้ตอนนี้เงินค่าเช่าก็ยังเดินเดินเดินอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็
เดินอยู่ครับ อันนี้คือไทยแอร์เอเชียเอ็กนะ
จะเห็นว่าผมก็ผอมลงไปเลยครับช่วงนี้
ครับ <laughs> ยังหล่อหล่อขึ้นนะครับ
คือคือ Air Asia X เนี่ย Air Asia X เนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ที่เคยขึ้น Air Asia นะครับ
ครับ
ทุกอย่างเหมือนกันเดี้ยเลย
อือฮึ
นะครับต่างกันแค่สองข้อเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างเนี่ยระบบการขายตั๋วระบบอะไรก็แล้วแต่นะครับอาหารนู่นนี่นั่นนะครับกรรมวิธีในการบินนู่นทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยต่างกันอยู่แค่สองข้อ
ครับ ครับ โอเค
อันดับแรกเลยก็คือว่า Air Asia เนี่ยจะบินในรัศมีไม่เกินสี่ชั่วโมง Air Asia X จะบินในรัศมีตั้งแต่สี่ถึงแปดชั่วโมง
ครับ อือฮึ เขาจะไม่มาทับเส้นเดียวกับเรา
ไม่มาทับครับ
อือฮึ
ไม่มาทับนะครับ
ครับ
อันดับที่สองเครื่องเนี่ยไม่ใช่เครื่องสาม สาม สามสองศูนย์ Airbus เป็นสามสามศูนย์นะครับซึ่งตัวใครที่เคยนั่งเครื่องของการบินไทยนะครับไปฮ่องกงหรือว่าไปสิงคโปร์หรือว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นเครื่องประมาณขนาดนั้นครับซึ่งเป็นเครื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เอาเครื่องเล็กๆเนี่ยบินไปญี่ปุ่นนะครับ
โอเคครับ อือฮึ อืม เครื่องใหญ่ อ่าฮะ
ก็คือเป็นเครื่องใหม่เลยแล้วก็มีชั้นธุรกิจด้วยสิบสองที่นั่ง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งราคาตั๋วก็แน่นอนนะครับก็จะถูกกว่าสายการบินที่ให้บริการอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบินกลับ